ผมขอความเป็นเจ้าของหุ่นยนต์ตัวนี้ครึ่งครึ่งกับคุณด้วย
ดีลครับ
โอเค Congratulations ครับ
ก็ต้องบอกว่ารู้สึกประทับใจมากที่วันนั้นพี่กึ้งมองเห็นโอกาสที่ผมนำเสนอ แล้วก็ เป็นผู้ที่ยินดีที่จะเข้ามาร่วมรับความเสี่ยงแล้วก็ลงทุนร่วมกับผมสิ่งหนึ่งที่ผมได้จากพี่กึ้งเลยคือ ผมได้ข้อคิด ผมได้ข้อคิดและผมได้ประสบการณ์จากตลอดระยะเวลาที่พี่กึ้ง ทำธุรกิจมาหรือลงทุนมา
เอส อาร์ Auto Trade เนี่ยหรือน้องแม็กซ์นั่นเองนะครับ ก็ยินดีกับเขาครับ ตอนแรกก็ผมชอบเขาที่ว่าเขาเนี่ยมีความมั่นใจในสิ่งที่เขาทำอยู่นะครับ ด้วยความมั่นใจนี้เนี่ยผมอยากจะลองเสี่ยงกับน้องดู เวลาเขาลงทุนนั้นเนี่ยต้องเจอแบบไหนข้อผิดพลาดคืออะไร แล้วก็ได้แนะนำเขาไป แต่เขายังเชื่อต่อทำงานหนักขึ้น เรียนรู้จากสิ่งที่คนแนะนำไป
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเองคุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง